ก็ผมคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะ ก็วันนี้ก็มาทำงานการเมืองด้วย แล้วก็มีตำแหน่งอยู่หลายตำแหน่งเหลือเกินตอนนี้ นะทั้งตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์พรรคด้วย ทั้งที่ปรึกษาต่างๆ แล้วแต่คือสรุปว่าก็เป็นคนที่อยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติแหละนะ แล้วข้อสำคัญก็คือเป็นแคนดิเดตให้พรรคเขาด้วยเบอร์หนึ่งไง จริงๆผมก็อยากให้เรียกพี่อยู่เหมือนกันแหละ แต่มันก็คงไม่ได้แล้วล่ะนะ เราก็ผ่านวันเวลาเหล่านี้มาแล้วไง วันนี้ก็เป็นลุงแล้วล่ะ ของคนอีกหลายคนอีกหลายล้านคน แต่ก็เป็นลุงที่ใจดีนะ เป็นลุงที่รักทุกคน ผมจำได้ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยคุณพ่อผมตอนนั้นเป็นทหารใช่ไหม อยู่ที่โคราช แล้วจะมีการซ้อมรบกันอยู่ ฝึกซ้อมรบกันอยู่ นะ ก็ตั้งชื่อผมมาคลอดพอดี ก็ตั้งชื่อผมว่าประลองยุทธ ประลองยุทธ คือการฝึกซ้อมรบไง แล้วปรากฏว่าไปหาหมอพระ หมอพระบอกตัดรองออกไปได้ไหมเหลือแค่ประยุทธ์ก็พอ เพราะว่ายุทธแปลว่าอะไร แปลว่ารบและต่อสู้ จากตั้งชื่อนั้นมาจนถึงวันนี้ผมสู้มาตลอดชีวิตเลยเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปนะผมถือว่าผมเป็นคนเรียบร้อยนะ ไม่ต้องเกเรเลย เพราะคุณพ่อก็เป็นทหาร คุณแม่ก็เป็นครู เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะมีระเบียบวินัยมากพอสมควร สมัยก่อนก็เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ <laughs> เรือใบเรือใบ วันนั้นที่ยิงกันเยอะๆใครฮะ
ลิเวอร์พูลแมนยูครับ
ลิเวอร์พูลแมนยูโอ้โห ไม่เคย คนเขาก็วิจารณ์มันไม่เคยถึงขนาดนี้แพ้แล้ว 7-0ก็รู้ว่าคนไทยชอบดูกีฬาชอบดูฟุตบอลต่างประเทศก็เชียร์ทุกทีม นะเพื่อให้ทุกคนมีกำลังใจได้มีความสุขบ้างอะไรบ้าง จริงๆเมื่อวานเนี่ยตั้งใจจะไปเยี่ยมตำรวจเขา แล้วก็เห็นในข่าวแต่เช้าโอ้โหคนมันแน่นมากเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเราก็ห่วงสถานการณ์มันรุนแรงขึ้นมาทำยังไง เพราะต่างประเทศก็เคยเกิดมาแล้วไง ไม่ได้เล่นสงกรานต์มาตั้งแต่เด็กนะ เผลอตัวไปนิดนึง กะเดินไปครึ่งซอย รอดให้บดซอยสุดซอย หัวเปียกมาหมดเลย ผมเป็นคนชอบทำงานนะ และมีความรู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ใช่งานมันเป็นหน้าที่ไงเป็นหน้าที่ ผมเปิดอยู่ผมก็คิดงานอีกแหละ ถูกไหมไอ้มันขายของกันยังไงวะเนี่ย อาหารทำไมมันผลิตออกมาอย่างนี้ได้วะของเราก็ทำได้เหรอไอ้ขยะเข้ามาอย่างนี้นี่ไงก็รับเอาพวกนี้มาอยู่ในหัวหมดแหละ แบ็คพิงเหรอ ทำไมไม่ตามอ่ะ เขาเป็นคนไทยอ่ะใช่ไหมแล้วเราก็เห็นว่าเขาพัฒนาตัวเองมาจากไหนล่ะใช่ไหมจนวันนี้เขาติดชื่อเสียงระดับโลกไปแล้วไง นี่ก็อีกแล้วเพราะว่าเมื่อคืนผมเปิดในโทรศัพท์เจอ มีเด็กผู้หญิงอยู่คนที่เล่นดนตรีอยู่ที่ภูเก็ต เฟียสอ่ะ แล้วมีอีกหลายคนนะ เก่งจริงนะเพราะวันนี้โอ้โหเด็กไทยที่เก่งจริง กำเนิดศิลป์ใช่ไหมเรามีอยู่แล้ว เราค่อนข้างจะมีหลายอย่างนี่ครบอยู่แล้วมันเหลือว่าเราจะบูรณาการอย่างไรจะเอาเรื่องใหม่ๆไปใส่ได้อย่างไรใช่ไหมวันนี้มันโลกมันต้องคิดใหม่ละ หลายคนจะมองเห็นมันรบกันหรือเปล่าไม่เห็นจะมีรบเลยมันพร้อมจะมีทุกอย่างมันพร้อมจะมี คนวันนี้ไม่ค่อยเห็นสงครามก็เลยคิดว่าสงครามไม่น่าจะเกิดขึ้น แต่ผมบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่มีสงครามแบบนั้นแบบที่ผ่านมาขนาดใหญ่แล้วแต่ ผมอยู่ในระหว่างกลางตรงนั้นมาแล้วผมเห็นสถานการณ์ตรงนั้นมาแล้วในประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมในชายแดนของเราใช่ไหมในประเทศของเราเองรบกันเองก็มีหมดอะนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะ สิ่งที่สุดวันนี้ไม่ใช่มองกับประเทศไทยจะรบหรือไม่รบโน่นข้างนอกเขารบกันหรือเปล่า ถูกไหม เหตุการณ์ในทะเลจีนใต้ว่าไง ไต้หวันอยู่ใกล้เราไหม เนี่ยเราพวกนี้กำลังจะเป็นเป้าหมายของโลก ทั้งสิ้นในภูมิภาค ในการที่จะ แบ่งข้างเลือกข้างเราจะทำไงเราอยู่ไงอ่ะ ถ้าเราไม่มีอะไรที่เข้มแข็งเพียงพอไม่มีศักยภาพเพียงพอ เราก็ป้องกันตัวเองไม่ได้นะเลือกไม่ได้มากนักหรอก เพราะฉะนั้นเราต้องแข็งแรงตรงนี้เพราะฉะนั้น เรามีทหารที่เข้มแข็ง มียุทโธปกรณ์ที่ แข็งแรง มีเทคโนโลยีที่ทันเท่าทันกับเขา นั่นแหละ จะไม่ต้องรบ เป้าหมายของการรบก็คือ การที่ต้อง ได้ชัยชนะ นะแล้วข้อสำคัญอีกประการหนึ่งคือ ต้องมีการสูญเสียที่น้อยที่สุด จะทำยังไงให้คนเราปลอดภัย ถึงแม้ว่ามันจะแรงมากกว่านี้หรือเปล่าอันนั้นมากหรือเปล่าแต่สิ่งที่ผมเห็นในตอนแรกๆก็คือหลายประเทศเขาปล่อยคนสูงอายุเนี่ยตาย ถูกไหม ผมจะไม่ทำ นะอะไรที่มันอย่างเงี้ยผมไม่ทำ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สิทธิเท่าเทียม ยิ่งคนแก่เรามีเยอะแยะไปแล้วเนี่ยเราจะทิ้งเขาได้ยังไงเล่าใช่ไหม บางประเทศเขาก็เอาเฉพาะคนวัยฉกรรจ์ หนุ่มสาวถ้าคนแก่ก็ไม่ต้องตัวไม่ต้องอะไรแล้ววัคซีนก็ยังไม่พอก็ไม่ต้องฉีดแต่ทำนองนี้ ผมไม่เอา ผมบอกหาวัคซีนให้ครบนะให้พอนะ เงินทองเดี๋ยวในครม.ก็หาทางอนุมัติหาเงินมาซื้อให้ได้แล้วต้องเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ ผมทนเห็นประชาชนบาดเจ็บล้มตายอย่างนั้นไม่ได้ นะผมก็ถึงต้องตัดสินใจแล้วผมไม่ได้ปรึกษาใครด้วยผมตัดสินใจผมเองนี่แหละ ผมคิดแล้วคิดอีกนอนไม่หลับตั้งหลายเดือนนะเป็นเดือนๆนะแล้วผมก็พยายามไม่ได้ขัดแย้งกับรัฐบาลเขาเลยนะ ผมก็คุยกันมาตลอดอะไรใช่ไหมแต่จะให้ผมไปเข้าข้างใครไม่ได้เพราะตอนนั้นมันบานปลายไปเยอะแล้ว สองฝ่ายคนมันเยอะมหาศาลเลยใช่ไหมแล้วผมไปปราบข้างไหนอะ เพราะเพียงเดียวผมหยุดทั้งสองข้างไปเลย ผมก็สามารถทำให้บ้านเมืองสงบสุขถึงวันนี้ได้ คิดที่ว่าเรื่องนี้เรื่องนี้ เรื่องพลังงานเรื่องเศรษฐกิจเรื่อง อะไรความมั่นคง 2.5 ต่างๆคิดเนี่ยคือผมต้องมีข้อมูลทั้งหมดไง เพื่อจะมาสังเคราะห์ในการทำงานใช่ไหม ก็บอกว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกจริงๆแล้วเราก็ต้องเห็นใจเรานิดนึงเหมือนกันแต่เราเข้าใจ เราก็ปรับตัวไปเยอะแล้วพอควรตอนนี้เรา ก็พูด แบบพูดเล่นพูดจริงกับเขาบ้างอะไรเขาบ้างก็เห็น นักข่าวอะไรเขา happy อยู่ตอนนี้ใช่ไหม ขอโทษนะจ๊ะ คือถ้าเรา เข้าใจว่าหรือรู้ว่าผลงานของรัฐบาลมีมากน้อยเพียงไรมานะก็หลายคนอาจจะศึกษาหลายคนอาจจะได้ดูหลายคนอาจจะได้ใช้ใช่ไหม แต่มันมีหลายอย่างที่ผมรู้ ที่หลายๆคนที่ทำงานอยู่ผมรู้ว่ามันยังไม่เสร็จ หรือมันก็ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วบางอันเนี่ยเป็นโครงการที่ให้นโยบายไปให้ทำการศึกษาใหม่ นะเช่นในเรื่องของการทำยังไงจะแก้ปัญหาคิดไปไกลโน่นว่าทำไมกรุงเทพจะน้ำทะเลไม่ท่วมถึง ถูกไหมล่ะก็ลองคิดดูที่ว่าถ้าเราขยับกรุงเทพไม่ได้ย้ายนะ ขยายออกไปข้างนอกได้ไหมอะไรสมองเนี่ยเขาคิดอยู่ไอ้นี่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคุยกับรองพงษ์อยู่ ว่าทำไงเราจะเกิดเขตเศรษฐกิจใหม่ที่อยู่อาศัยใหม่ๆ ทุกอย่างมันมีพื้นฐานมาจากความมั่นคงก่อน บ้านเมืองสงบเรียบร้อยมันถึงจะบริหารได้มันถึงทำอะไรได้ไม่งั้นมาตีกันอยู่อย่างนี้แล้วจะมาทำตรงนี้มันพร้อมกันไปไม่ได้เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย4 ปีแรกถือว่าค่อนข้างสงบนะเพราะ4 ปี2เนี่ยก็พัฒนาได้เพิ่มเติมต่อมาในสมัยรัฐพรรคร่วมรัฐบาล คราวนี้พอมาดูครับว่าคำว่ามั่งคั่งเนี่ย ความว่ามั่งคั่งเนี่ยมันเกิดจากอะไรทุกคน มั่งคั่งเนี่ยเขาพูดถึงคนอะไรคนรวยหรือคนจน คนรวยใช่ไหมคนรวยนี่เขาเรียกว่าคนมั่งคั่งใช่ไหมล่ะ แต่ความมั่งคั่งของเราเนี่ยคือความมั่งคั่งที่เฉลี่ยไปถึง คนทุกระดับคนทุกวัยคนทุกอาชีพ การบริหารวันนี้ไม่ง่ายนักหรอก มันไม่มีอะไร1 บวก 1เป็น2เลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือทำยังไงเราจะทำให้เกิดความมั่นคงในบริบทนี้ของ VUCA World เนี่ยโลกใบใหม่ของเราบางคนเขาเรียกว่าโลกใบใหม่ ก็โดยการ ต้องเตรียมแผนการต้องดำเนินการในเชิงโครงสร้างวางแผนงานไว้ล่วงหน้า วันนี้ปัญหาของเราก็คือปัญหาในเชิงโครงสร้างของประชากรของเรามีทั้งพ่อแม่ประชากรสูงอายุซึ่งไม่มีรายได้2ลูกกำลังเรียนหนังสือก็ต้องการเทคโนโลยีใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่ราคาแพงใช่ไหม3ตัวเองเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นครอบครัวหนึ่งเนี่ย มันมี เป้าหมายในการใช้เงินเยอะมากแต่รายได้มันไม่พอ ถูกไหมล่ะถ้าทุนให้เขาไปเฉยๆเนี่ยเอาละคนชอบทั้งนั้นแหละแต่ถามว่าแล้วเขาดีขึ้นกว่าเดิมไหมหลังจากกี่เดือนมาแล้วเนี่ย ก็ที่เก่านี่แหละคือปัญหาเพราะฉะนั้นเงินทุนคู่ความรู้ใช่ไหมเพื่อจะเกิดอาชีพใหม่ของเขาขึ้นมา เลข2นิ้วนะ ต่อไป2นิ้วนี้นะ2นิ้วนี้นะต่อไป2นิ้วนี้อีกนะเนี่ย นี่คือกากบาทนะเนี่ย